จริงๆก็มีมุมคิดจากคุณถาวรเสเนียม นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ คุณถาวรนี่ก็ดูเหมือนจะประกาศท่าทีชัดเจนนะครับว่า ต่อต้านขบวนการที่ต้องการจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ คุณถาวรเสเนียมบอกว่าผมคัดค้านการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะขยายความใดๆผมถือว่าล้มล้างและขอคัดค้านการทำรัฐประหารที่จะนำประเทศกลับสู่วงจรอุบาทอีกครั้ง นี่คุณถาวรเสเนียมก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่เห็นด้วยที่จะมีการไป ล่วงล้ำก้ำเกินนะครับหรือมีแนวความคิดที่จะไปปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามตรงนี้ต่อไป จริงๆเนี่ย เมื่อ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วมาถึงเสาร์อาทิตย์เนี่ย ในขณะที่บ้านเมืองของเรามีปัญหาข้อขัดแย้งกันของผู้คนในสังคม มีมวลชนจำนวนหนึ่งไม่พอใจรัฐบาลมาไล่นายกมาให้มีการแก้รัฐธรรมนูญใหม่เขียนใหม่ทั้งฉบับมาปฏิรูปสถาบัน แล้วก็ไปเคลื่อนไหวแสดงพฤติกรรมที่เป็นการสาดสี นะครับเข้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ